สวัสดีครับพบกับ My Sangka ช่วงกระแสบันเทิงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบอีกแล้วครับทุกท่านมาอีกแล้วครับกับการอัปเดตความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับสาวน้อยคนเก่งจากชานุมานน้องแอ้มชลธิชามาส่งต่อให้กับ FC แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่ได้รับทราบสำหรับคลิปนี้น้องแอ้มมีร้องเพลงดังในอดีตซึ่งณตอนนี้หาฟังยากมากๆผมฟังแค่เท่าที่น้องซ้อมยังขนรุกเลยนะครับหวนคิดถึงวันเก่าๆขึ้นมาทันทีลองฟังดูนะครับกับการซ้อมร้องเพลงทุ่งนางคอยของราชินีลูกทุ่งแม่พุ่มพวงดวงจันทร์
มองลิบเลี้ยวแถวทิวพนา ใกล้คำยำสนธยา กลุ่มชาวนาก็เลิกจากงาน คุณพ่อเดินหน้า เราพากันเดินกลับบ้าน สุด แฟนฉันเมื่อก่อนนั้นรักปานจะกลืน สองเราเดินเคียงคู่สุขสันต์ อยู่อย่างนี้ทุกวันเธอกับฉันรักกันหวานเชื่น เป็นบางโอกาสเรานัดพบกันกลางคืนว่ารักจะไม่เป็นอื่นจะยังจะยืนไม่จากไม่จร แต่พอไม่นานเธอกลับบ้านเกิดเมืองเราทุ่งนาดูช่างเงียบเหงาจากบ้านเราเข้าพระนคร คงลืมเสียแล้วน้องแก้วเคยรักมาก่อนมันเหมือนเป็นร่างสังหรณ์ว่าต้องจรจากฉันไกล
สำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องแอ้มชลธิชาไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องแอ้มชลธิชาและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับ My Sangka ด้วยนะครับขอบคุณครับ